สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกันใน EP นี้นะครับ มันมีถนนอยู่เส้นหนึ่งที่เรียกกันว่าถนนเส้น304เขาว่ากันว่าที่นี่ครับผีดุมากมันมีประวัติมีเรื่องราวความสยองขวัญเกิดขึ้นบนถนนเส้นนั้นจนกระทั่งเขาต้องไปสร้างเป็นศาลเล็กๆครับเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณเนี่ยออกมาอาละวาดแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ตั้งศาลนั้นมาเนี่ยเรื่องราวแปลกๆว่ากันว่าเจอกันแบบแต่ละคนเนี่ยสยองขวัญและน่ากลัวมากๆใครที่กำลังจะเดินทางในช่วงตอนกลางคืนนะครับฟังเรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับถนนเส้น304ก่อนเผื่อว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปเจอผี ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังใน EP นี้ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์ผู้ฟังทางบ้านที่ได้ไปพบเจอมา ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณวีรวรรณนะครับ คุณวีรวรรณเนี่ยได้ส่งเรื่องราวนี้เข้ามาครับบอกกับผมครับว่ามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ตัวของเขาเองแล้วก็แฟนเนี่ยได้ไปพบเจอกันมา ตอนนั้นครับเขาเองกับแฟนเนี่ยเดินทางกันไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกก็พากันออกเดินทางจากจังหวัดบ้านเกิดขี่มอเตอร์ไซค์กันไปครับซ้อนท้ายกันไปแฟนเนี่ยเป็นคนขับส่วนตัวคุณวีรวรรณเองเนี่ยนั่งซ้อนท้ายก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยจนไปถึงนครนายก แล้วก็เที่ยวกันครับที่ในจังหวัดนครนายกนี่แหละเที่ยวดูนู่นดูนี่อะไรไปตามโปรแกรมเที่ยวของทั้งคู่นี้ครับคือจะนอนอยู่ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นเวลา1คืน เดี๋ยวเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะพากันเช็คเอาท์แล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆต่อ วันนั้นตอนที่อยู่จังหวัดนครนายกพวกเขาเองเนี่ยก็ได้ขี่ไปที่รีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่ไม่ไกลจากสถานที่เที่ยวมากก็ได้ไปพักอยู่ที่นั่น1คืนครับจนกระทั่งเช้าวันต่อมา พวกเขาเองเนี่ยรีบเช็คเอาท์ออกครับเพราะเนื่องจากว่าต้องไปเที่ยวกันต่อจุดหมายปลายทางในเช้านี้ จะพากันไปเที่ยวต่อที่เขื่อนขุนด่านเพื่อไปถ่ายรูปและก็หาของกิน พอตอนไปถึงที่นั่นครับก็พากันจอดรถเอาไว้เดินเล่นอย่างสนุกสนานถ่ายรูปนู้นรูปนี้อะไรกันไปจนทั้งคู่เนี่ยเริ่มหิวก็ได้ไปเห็นกับมีร้านข้าวร้านข้าวหนึ่งครับได้ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่นั่นระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นี้เนี่ยก็ได้มีการคุยกับแฟนครับว่าจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อไหมจะไปที่ไหนอะไรยังไง ก็คุยกันครับเราจะขับรถไปตรงนู้นเนี่ยเพื่อไปเที่ยวตรงนี้ไหมอะไรยังไงแต่ในระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่แล้วก็คุยกับแฟนอยู่นี้ มันก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับเดินมาเหมือนกับแกคนนี้เนี่ยจะเป็นคนพื้นที่จังหวัดนครนายกเลยพวกเขาเนี่ยเดินมาแล้วก็มาถามเขาครับว่าพอดีรถเสียพอจะช่วยอะไรได้ไหมครับ เขาเองก็รีบตอบกลับไปครับว่าอ๋อครับเดี๋ยวผมไปดูให้ครับ หลังจากนั้นครับตัวของแฟนคุณวีรวรรณเนี่ยก็เดินตามสามีภรรยาคู่นั้นไปตัวของเธอเองเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นว่าสามีครับกำลังช่วยสามีภรรยาคู่นี้กันเนื่องจากว่าเหมือนกับรถเขาจะสตาร์ทไม่ติดครับน่าจะเกิดจากการแบตหมดตัวของสามีเองครับก็ได้วิ่งกลับมาถามหาคนในร้านนะว่าใครพอจะมีสายจัมแบตไหมพอดีรถพี่เขาสตาร์ทไม่ติด ตอนนั้นครับหลังจากที่คุณวีรวรรณเนี่ยทานข้าวเสร็จเนี่ยเธอเองก็เดินไปหาสามีภรรยาคู่นั้นครับที่รถเสียอยู่ระหว่างที่เขากำลังจัมแบตรถกันอยู่นี้ครับเธอเองก็กินข้าวเสร็จพอดีก็เลยเดินไปหาระหว่างนั้นครับที่เขากำลังซ่อมรถกันอยู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็เดินมาถามเขาครับว่าจะไปเที่ยวไหนกันต่อไหมหรือว่าจะกลับบ้านเลย เธอเองก็บอกว่าอ๋อพอดีจะไปที่อื่นกันต่อสามีภรรยาคู่นี้ครับก็ถามว่าเอาแล้วจะไปที่ไหนกันครับเดี๋ยวเผื่อผมมีเพื่อนๆอะไรอย่างนี้จะได้ช่วยแนะนำที่พักอะไรให้ ตัววีรวรรณเองเนี่ยก็เลยบอกไปครับว่าอ๋อพอดีจะไปเที่ยวงานย่าโมกันต่อค่ะ พอสามีภรรยาคู่นั้นครับได้ฟังว่าจะไปงานย่าโมกันต่อ เขาก็พูดว่านี่อย่าบอกนะ ว่าจะต้องขับรถเข้าถนนเส้น304กันตอนกลางคืนน่ะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็เลยฟังแล้วก็ถามว่ามันเป็นยังไงหรอคะถนนเส้น304อะไรเนี่ย ผู้เป็นสามีครับ ก็ได้เล่าให้ฟังว่า คือถนนเส้นนั้นเนี่ยเส้น304เส้นนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีๆเขาว่ากันว่า มันมีตำนานตัวตายตัวแทนกันเขาว่ากันว่ามันมีสองผัวเมีย เนี่ยคู่นี้นะรักกันมาก แต่พากันไปผูกคอตายตรงศาลาเก่าๆเส้น304ผู้หญิงเนี่ยตายทั้งกลม ส่วนผู้ชายเนี่ยผูกคอตายตามภรรยาไป หลังจากนั้นมาเนี่ยใครขับรถผ่านเส้น304เวลาค่ำคืน ก็จะเจอวิญญาณเป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้างหรือไม่ก็มากันเป็นคู่เลยยืนโบกรถพอใครไปเห็นเนี่ยแล้วไปจอดรับ บางก็ว่าโดนตามกลับไป บางก็ว่าใครเห็นแล้วไม่รับเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิต หรือบางคนเนี่ยรับไปแล้วรถเนี่ยแหกโค้งว่ากันว่าผัวเมียคู่นี้เนี่ย เฮี้ยนหนักมาก ไปไปมามาเนี่ยก็ระวังกันหน่อยนะพวกหนูไม่แน่ หนูสองคนเนี่ยอาจจะเจอก็ได้เพราะกว่าจะไปถึงน่ะหนูจะต้องผ่านถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนถ้าเป็นไปได้เนี่ยแวะนอนที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางก็ได้ ด้วยความที่ว่าคุณวีรวรรณกับแฟนครับไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยแฟนของเขาเองก็รีบตอบกลับไปครับว่าอ๋อ พอดีไม่เป็นไรครับผมกับแฟนเนี่ยวางแผนมาเที่ยวแล้วว่าจะไปเที่ยวกันต่อจะไปเที่ยวที่งานย่าโมนี่แหละครับที่โคราช หลังจากนั้นครับที่รถเนี่ยสตาร์ทติดก็เลยขอตัวเนี่ยออกเดินทางกันก่อนเพราะเนื่องจากว่าตอนที่มาช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมันก็กินเวลาการเดินทางไปเยอะแล้วก็เลยรีบขอตัวออกจากจุดนี้ก่อน หลังจากนั้นครับคุณวิรวันกับแฟนเนี่ยก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ากันไปต่อครั้งนี้ครับออกเดินทางจากจังหวัดนครนายกตัดเข้าถนนเส้นสระบุรีแล้วก็ไปแวะเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงกันก่อนกว่าจะไปถึงที่เขายายเที่ยงเนี่ยเวลาก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วตัวของเขากับแฟนเนี่ยก็พากันจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปชมบรรยากาศเช่าจักรยานปั่นพากันปั่นรถเล่นเที่ยวถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานจนเวลาตอนนี้เนี่ยเกือบจะ 1 ทุ่มแล้วก็ได้เอาจักรยานไปคืนครับแล้วก็มุ่งหน้าออกเดินทางกันต่อก่อนที่จะออกเดินทางครับเขาเองเนี่ยก็คุยกับแฟนว่าถนนที่เราจะผ่านเนี่ยไม่ใช่ถนนเส้น304ใช่ไหมไม่ใช่ถนนเส้นที่ว่าสองผัวเมียคู่นั้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจะมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนกลางคืน แฟนเนี่ยก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยก็ถึงโคราชแล้วขับไปเส้นนี้เนี่ยไม่เจอแน่นอน คุยกับแฟนเสร็จครับก็พากันมุ่งหน้าออกเดินทางกันไประหว่างนั้นเนี่ยก็ขี่รถไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่เขตจังหวัดนครราชสีมาพอไปถึงเนี่ยตัวของเขาเองกับแฟนครับก็พากันเดินซื้อของกินซื้อของนู่นของนี่อะไรต่างๆที่งานย่าโมกันต่อจนเวลาตอนนี้ครับล่วงเลยไปประมาณ 4 ทุ่มเกือบจะ 5 ทุ่มแล้วและด้วยความที่ว่าเช้าอีกวันหนึ่งครับตัวของแฟนเองเนี่ยดันมีธุระครับต้องรีบกลับไปด่วนเพราะเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญครับเขาเองเนี่ยแม้กระทั่งว่าจะลางานมาแล้วแต่สุดท้ายครับที่ทำงานเนี่ยก็ต้องโทรตามให้เขานั้นเดินทางกลับมาโดยทันทีโดยเขาคุยกับแฟนครับว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมีงานด่วนว่าเธอต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันวันนี้เลย หลังจากนั้นครับทั้งคู่เนี่ยก็ต้องรีบซื้อของอะไรต่างๆแล้วก็ต้องรีบกันออกเดินทางเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดอยู่นานกว่านี้การเดินทางเนี่ยมันจะยิ่งยืดเยื้อเวลาไปนานครับแล้วยิ่งพรุ่งนี้เช้าเนี่ยแฟนมีงานด่วนอีกก็เลยคุยกันครับว่างั้นเรารีบซื้อของกินแล้วก็รีบออกเดินทางกันดีกว่า หลังจากที่ซื้อของกินอะไรกันเสร็จแล้วครับตัวของเขาเองกับแฟนก็พากันขี่รถออกจากงานย่าโมแล้วก็ได้ไปแวะเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มปั๊มหนึ่งหลังจากที่เติมน้ำมันรถเสร็จแล้วครับแฟนเองเนี่ยก็ขี่ไปจอดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำแล้วก็บอกว่าทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวจะมุ่งหน้าเดินทางยาวๆกันเลย แต่กว่าจะออกจากปั๊มนี่แหละครับก็กินเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแฟนเนี่ยเป็นคนขับก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะลองหาถนนเส้นทางที่กรุงเทพดูหน่อยเปิดแมปดูครับตั้ง GPS ไปจากปั๊มตรงนี้เนี่ยไปถึงกรุงเทพ GPS เนี่ยบอกว่าให้อ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเส้นสระบุรีเนี่ยขึ้นเป็นแถบแดงเลยครับว่ารถเยอะรถติด เขาเองกับแฟนก็เลยคุยกันครับว่าถ้าเราไปเส้นสระบุรีเนี่ย มันน่าจะอันตรายหน่อยเพราะเนื่องจากว่ารถบรรทุกเนี่ยมันเยอะแต่ GPS เนี่ยแนะนำว่าให้ขับไปอีกทางนึงน่าจะปลอดภัยแล้วก็ดูโล่งถนนเส้นใหม่ที่พวกเขาจะกลับกันนี่แหละครับเป็นถนนเส้น 304 ตอนนั้นเองเนี่ยตัวของแฟนครับรู้อยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกให้คุณวีรวรรณครับรู้ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยที่จะไปกันมันคือถนนเส้น304 ก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับออกจากปั๊มที่โคราชมุ่งหน้ากลับไปยังกรุงเทพโดยใช้ถนนเส้นที่จะอ้อมไปครับจากโคราชเข้ามายังปราจีน หลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วครับก็พากันออกเดินทาง ขี่กันมาเรื่อยๆครับมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกทางอะไรไปเรื่อยๆครับรถของพวกเขาที่ขี่กันมาเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ถนนเส้น304เลยตัดสินใจแวะปั๊มอีกรอบหนึ่งครับเพราะเนื่องจากว่าป้ายข้างหน้าเขียนเอาไว้ว่า ปั๊มนี้เนี่ยเป็นปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้นเขา ก็ได้มีการเลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมันแห่งนี้แต่พอตอนเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ตัวเขาเองครับแทบจะไม่เห็นใครเลยในปั๊มทั้งปั๊มเนี่ยมีรถของเขาเนี่ยเพียงแค่คันเดียว พอตอนเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเด็กปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสนใจนัก เขาเนี่ยขับเลยจุดหัวจ่ายไปจอดอยู่ตรงห้องน้ำหลังจากนั้นครับก็บอกแฟนว่าทำธุระแล้วเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะยิงยาวละ พอหลังจากที่ตัวคุณวีรวรรณครับเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จก็เดินทางกลับมาที่รถแล้วก็มุ่งหน้าออกเดินทางกันต่อ ทั้งคู่นี้ครับพากันขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าเข้าไปถนนเส้น304ในตอนเวลากลางคืนเปลี่ยวๆเลยแหละครับ ขับเข้าไปเนี่ยถนนเส้นนี้ครับมืดสนิทไม่ค่อยจะมีรถวิ่งนักเท่าไหร่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยถนนเส้นนี้ ไม่ค่อยจะมีใครขับผ่านเลยแหละครับขับไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมองแทบไม่เห็นนอกจากไฟหน้ารถของเขาที่ส่องไประยะที่พอจะมองสังเกตได้ กับไฟท้ายของเขานี่แหละครับที่ส่องแสงสว่างสีแดงมาตลอดทาง ดูเหมือนกับว่าถนนเส้นนี้ทั้งเส้นนี้น่าจะมีรถของพวกเขาเพียงแค่คันเดียว ขับมาตลอดทางแฟนของเขาเองเนี่ยก็หันมาถามเขาว่าเธอนั่งเมื่อยไหมนั่งสบายไหมเธอคุณวิรวรรณเองเนี่ยก็บอกว่าอ๋อสบายสบายขับไปเลยขับไปเลย จนกระทั่งทั้งคู่ครับขี่เข้ามาสู่เขตทับลานตอนนั้นเองเนี่ยระหว่างที่กำลังนั่งซ้อนท้ายแฟนไปอยู่นี้ คุณวิรวรรณเนี่ยบอกว่าความรู้สึกเหมือนกับว่ารถเนี่ยจะหนักหนัก แล้วตัวแฟนเองเนี่ยขี่ไป ก็ชอบหันหลังกลับมาดูเธอเสมอ ไม่รู้ทำไมแฟนเนี่ยหันมาดูแล้วก็รีบบิดคันเร่งอย่างเร็วตอนนั้นเองเนี่ยตัวของเธอก็รีบกอดแฟนอย่างแน่นโดยที่ไม่ได้ถามแฟนหรอกครับว่าเป็นอะไร ระหว่างที่ขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยแฟนที่เป็นคนขับครับมีพฤติกรรมที่แปลกมากๆเธอเนี่ยได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับแฟนของเธอว่าทำไมตอนขี่เนี่ยแฟนเนี่ยเหมือนกับบิดหนีอะไรบางอย่างคือตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากก็ได้แต่กอดเอวเอาไว้ครับคิดว่าสงสัยแฟนเนี่ยน่าจะเห็นหรือว่าเจออะไรอย่างแน่นอนพอทั้งคู่ครับคุยกันแล้วว่ากลางค่ำกลางคืนถ้าเกิดขับรถเข้าไปถนนเส้นเปลี่ยวๆแล้วเห็นอะไร อย่าคุยอย่าทักหรืออย่าทำอะไรก็ตามที่เป็นการกระตงกระต่างว่าเห็นหรือเจอวิญญาณ ให้เงียบที่สุดแล้วค่อยกลับไปคุยกันต่อที่บ้าน ตอนนั้นครับแฟนเนี่ยรีบบิดอย่างไวโดยที่ตัวของเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าแฟนนั้นเห็นอะไรก็พากันขี่อยู่บนถนนเส้น304นี้มันก็มีบางจังหวะครับที่แฟนเธอเนี่ยผ่อนคันเร่งลงขับช้าลงกว่าเมื่อตอนสักครู่นี้แต่ความเร็วเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ไม่ได้ขับต่ำกว่า60เลยล่ะครับแฟนของเธอเนี่ยรีบบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเธอเองครับเริ่มสังเกตเห็นข้างหน้าว่า มันเหมือนกับจะมีเงาของคนเนี่ยยืนอยู่บริเวณโค้งข้างหน้าคือตอนนั้นเนี่ยเธอเห็นแล้วเธอกลัวมากครับบวกกับว่าเรื่องราวที่สามีภรรยาคู่นั้นเนี่ยเล่าให้ฟังอีก เธอเนี่ยกลัวมากจนเธอเนี่ยแหละครับกอดแฟนเอาไว้อย่างแน่นแล้วก็บอกครับว่าเธอขับดีๆนะขับดีๆนะขับดีๆตอนนั้นครับแฟนเนี่ยขับผ่านโค้งนี้ไปเธอเนี่ยได้แง้มตาไปดูครับจุดที่ผ่านโค้งนั้นไปในตำแหน่งที่เธอเห็นว่ามีคนยืนอยู่ตรงโค้งนั้นเนี่ย เธอลืมตาขึ้นมา เห็นเลยครับว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ๆเนี่ย ยืนอยู่บริเวณโค้งตรงนั้นและผู้ชายคนนี้ครับยืนเหมือนกับคนเอียงคอคอตกไปข้างหนึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเธอกลัวมากครับแล้วก็ขับผ่านผู้ชายคนนั้นไปเธอเนี่ยบอกว่าโชคดีมากที่แฟนเนี่ยขับไม่ได้ไวมากเพราะถ้าขับไวเหมือนกับก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนก็ขี่กันมาเรื่อยๆครับจนทั้งคู่เนี่ยออกจากถนนเส้น304มุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครนายกแล้วก็เข้าสู่เขตกรุงเทพกว่าจะถึงกรุงเทพเนี่ยก็ปาเวลาประมาณ 5:00 เกือบจะ 6 โมงเช้าเลยครับด้วยความที่ว่าทั้งคู่ครับต่างคนต่างเหนื่อยตอนนั้นเองเนี่ยพอมาถึงบ้านแฟนก็รีบอาบน้ำอาบท่าครับเพื่อที่จะไปธุระต่อในตอนเช้าหลังจากที่แฟนของเธอเนี่ยไปทำธุระเสร็จก็ได้กลับมาถึงบ้านครับในช่วงเวลาประมาณเย็นๆทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะได้มีเวลามานั่งคุยกันถึงเรื่องราวแปลกๆที่ได้เจอ เธอเองก็เลยเปิดประเด็นถามแฟนเลยล่ะครับว่าตอนที่ขี่อยู่บนถนน304ตอนคืนที่เธอหันมามองหลังแล้วเธอบิดอย่างไวอ่ะเธอเห็นอะไร แฟนก็เล่าให้ฟังครับว่าตอนนั้นเนี่ย ที่ขี่มา เขาเองเนี่ยหันไปมองด้านหลังครับเพื่อดูว่ามันจะมีรถตามมาไหมแต่ในจังหวะที่หันไปปรากฏว่า แฟนของเขาครับเห็นว่ามีคนคนหนึ่ง หน้าเนี่ยเละไปด้วยเลือดแล้วก็น้ำหนอง กำลังเกาะอยู่ที่หลังรถของพวกเขาครับคือหน้าของผู้ชายคนนี้เนี่ย กำลังเกาะอยู่ที่หลังรถของพวกเขามันใช้มือสองข้างครับจับไอ้ตรงที่จับด้านหลังครับตรงเบาะด้านหลังเนี่ยมันจะมีที่จับ ร่างนี้ครับเละหน้าเละเลือดเละหนองไปหมดเนี่ยจับแล้วก็ตัวของมันเนี่ยลากไปกับพื้นถนนแต่แขนของมันเนี่ยจับอยู่แล้วมันก็จะเงยหน้าขึ้นมามองแฟนของเขาคือตอนนั้นเนี่ยพอแฟนได้เห็นก็บิดหมดปอกเลยแหละครับบิดไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ารถเนี่ยเริ่มเบาเลยหันไปมองอีกรอบแล้วเห็นว่าผู้ชายคนนั้นที่หน้าเละๆเนี่ยมันหายไปแล้วเขาเองเนี่ยก็เลยชะลอความเร็วลงก่อนที่จะถึงโค้งนั้นที่แฟนบอกว่าให้ขับดีๆนะขับดีๆนะเธอแฟนก็เลยถามว่าเอาแล้วเธอล่ะเธอเห็นอะไร ตัวของคุณวีรวรรณเองครับ เธอก็บอกว่า เธอเห็น ว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ๆยืนเอียงคอแบบคอหักเนี่ยอยู่ตรงโค้งนั้น แต่เธอเองเนี่ยไม่กล้าบอกกับแฟนก็เลยบอกว่าให้ขับดีๆขับดีๆหลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็เลยคุยกันว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเรารีบไปทำบุญที่ส่งกุศลให้กับผีให้กับวิญญาณที่เราเห็นกันดีกว่า ในค่ำคืนนี้ครับทั้งสองคนเนี่ยก็พากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนหลับกันไปด้วยความที่ว่าคุณวีรวรรณเองครับเธอเนี่ยเป็นคนนอนไวแต่แฟนเนี่ยเป็นคนนอนดึก ซึ่งคุณวีรวรรณเองเนี่ยได้เข้านอนไปแล้วหลังจากนี้ครับผมจะขอเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่คุณวีรวรรณเนี่ยนอนหลับไปแล้วแฟนของเขาเนี่ยเห็นอะไร หลังจากที่คุณวีรวรรณนอนไปแล้วครับแฟนของเขาเองเนี่ยบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนกับเธอครับนอนละเมอร้องไห้ตัวของแฟนเองเนี่ยก็เลยรีบไปปลุกพอเข้าไปปลุกแล้วครับ เห็นว่าตัวของเธอนั้นกำลังนอนร้องห่มร้องไห้อยู่บนเตียงครับแฟนก็เลยรีบไปปลุกเธอครับตื่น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  พอเธอตื่นขึ้นมาได้สติครับ ตัวของแฟนเองก็เลยถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไร เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอฝันร้ายแฟนของเธอก็เลยถามว่าฝันว่าอะไรเธอ คุณวิรวรรณเองได้เล่าให้ฟังว่า เธอฝันเห็นว่ามีสองผัวเมียแล้วก็มีเด็กเล็กยืนอยู่หน้าประตูบ้าน เขาเข้าบ้านเราไม่ได้เขาเนี่ยเคาะประตูบ้านเราแล้วก็บอกว่าจะเข้าไปจะเข้าไปพอเข้าไม่ได้ก็เหมือนกับจะชวนให้แฟนของเธอเนี่ยออกไป แต่โชคยังดีที่ตอนนั้นเนี่ยแฟนของเธอปฏิเสธไปว่าไม่ไปไม่ไป ด้วยความที่ว่าคุณวิรวรรณเองเนี่ยเธอกลัวมากครับว่าในฝันเนี่ยถ้าแฟนของเธอตอบตกลงไปว่าจะไปกับสองผัวเมียคู่นั้นแล้วก็เด็กคนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยแหละ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกอย่างหนึ่งโชคดีมากครับที่ทั้งคู่เนี่ยห้อยท้าวเวสสุวรรณเอาไว้เพราะไม่คิดเลยแหละครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ห้อยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเจอหนักขนาดไหนเพราะนี่ขนาดห้อยท้าวเวสสุวรรณแล้วยังเห็นแล้วเจอเรื่องแปลกๆได้ขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยแหละครับว่าในค่ำคืนนั้นถ้าทั้งคู่เนี่ยขับไปบนถนนเส้น304โดยที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นต้องยอมรับเลยครับว่าครั้งนี้เนี่ยการเดินทางตอนกลางคืน ทำเอาเขากับแฟนเนี่ยไม่กล้าที่จะเดินทางไปไหนมาไหนหลังจากพระอาทิตย์ตกดินกันอีกเลยเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังใน EP นี้อย่างที่บอกไปต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะว่าถนนเส้น304นี้ มันน่ากลัวกลางค่ำกลางคืนถ้าเกิดใครขับรถผ่านแล้วก็ อย่าสังเกตศาลาข้างทาง หรือถ้าเห็นเงาคนเนี่ยยืนอยู่อย่าจอดรถลับล่ะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่การันตีว่าคุณเองเนี่ยจะโชคดีรอดกลับมาได้อย่างเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังหรือไม่ ยังไงแล้วนะครับขับขี่บนถนนตอนกลางคืนเนี่ยปลอดภัยเอาไว้ก่อนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ติดตัวไว้ก็ดี ยังไงแล้วนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยรอดปลอดภัยจากถนนเส้น304ใครที่กำลังจะขับรถเข้าถนนเส้น304ตอนกลางคืนนี้ ขอให้คุณนั้นโชคดีครับ ก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันอย่าลืมนะครับบนถนนเส้น304อย่ามองที่ศาลาแล้วถ้าเกิดเห็นใครยืนอยู่ข้างทาง อย่าจอดรถรับเพราะว่าคุณ อาจจะแจ็คพอต เจอกับวิญญาณผัวเมียคู่นั้นที่ผูกคอตายในศาลาก็เป็นไปได้ สวัสดีครับ